อ่าตีสี่ครึ่งแล้ว มาดูซิว่าน้องกรยังเหมือนเดิมไหม ซูมดูใกล้ๆ ก่อน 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 ตีสี่ครึ่งแล้วครับ จะได้ไปทำวัดเช้า เด็กคนนี้ยังเหมือนเดิมไหมตื่นเร็ว คำเดียวเฮ้ยยังใช้ได้อยู่เนี่ย เฮ้ย ยังใช้ได้อยู่เลย ยังดูหน้าหน่อยสิเอาหน้าอยู่ทางนี้ยิ้มให้หน่อยสิ ยิ้มให้หน่อยสิแต่เช้า นั่งสมาธิเลยเหรอ ไปคำเดียวล้างหน้าแปรงฟันไปสร้างบารมี ทำวัดเช้าต่อ ยังยิ้มยิ้มได้หรือเปล่า ไป ลุก โอ้ยังคำเดียวอยู่เลยเก่งมากเลยนะ ไปเดี๋ยวแพ้กิเลสมัน ขึ้นเลย ห้องน้ำอยู่ทางไหน ปุ๊บเนี่ย ยังคำเดียวอยู่เก่งมากเลย อ้าวหมุนลูกบิดดีๆสิ หมุนแล้วดึง เปิดไฟด้วย ยังคำเดียวเหมือนเดิม แล้วก็ยิ้มหน่อยเลยหันมายิ้มหน่อยให้แฟนคลับไม่เห็นหน้าหันมาดีๆเลย ตื่นแล้วยัง สวัสดีแฟนคลับหน่อยดิแต่เช้า ยิ้มให้ด้วยสิโอ้โหหน้าเธอ